นี่ก็อยู่หน้าองค์ดอนนะครับ วันนี้เรามาหาอะไรกินที่ดอนเจดีย์นะครับ วันนี้ก็หนีลูกเที่ยวกันนะ
ต้องขากลับผมไม่ได้กลับบ้านผมไม่ได้กลับสุพรรณนะ เออกลับสุพรรณเพราะมันใกล้บ้านผมมา โอเค ได้ เนี่ยสุดยอด โอ้บ้านผมออกแค่นี้เองออกไปข้างหลังองค์เราก็ถึงแล้ว
ใครมีร้านไหนแนะนำไหมครับ โอ้มืดตึ๊ดตื่อเลยทีนี้ นี่เราก็อยู่หน้าองค์ดอนนะครับตอนนี้ก็มาดูว่ากระดาษกลางคืนมีอะไรกิน ผมว่ามันคึกคักกว่าในเมืองอีกเนี่ยดูดิ เดี๋ยวมาดูนะครับร้านนี้ตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะฮะ นี่ก็มีสปาเกตตี้มีบัวลอยเผือกโอ้โหไข่นกกระทา
คิดไว้แค่ว่าล้านสองล้าน
เรานึกว่ามีแค่ร้านสองร้านนะครับดูนะ
หรือว่าเราไม่ได้มานะ
น่าจะตอนนั้นมาผมเคยมาทีมีอยู่แค่ฝั่งกระนูนนะฮะ แล้วตอนนี้โอ้โหดิสองฝั่งเลยข้างหน้าก็มี แต่พวกพ้องไม่รู้เดินไปหาอะไรกินตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ เยอะไหมร้านเยอะ <laughs> กินอะไรไม่ถูกเลย เรากินอะไรกันดีอะ
แต่มันมีแค่พวกที่มันแบบ ไม่หนักอะ
<laughs>
ลูกชิ้น
เขามีบอกมีก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่งก็บอกว่าอร่อยแต่รอนานมากเราก็ลองดู อุ๊บเดี๋ยวรถจะเกียร์
เรายังไม่ได้กินข้าวมา
เออ ยังไงบ้าง
หัวฟูพี่
สองคนฮะ
หัวฟูมาเลย
เออ
เดี๋ยวต้อยครับ
ไหน
แล้วกลับเดี๋ยวขากลับพร้อมกันใช่ไหม จะแยก
จะเดินไป
เดี๋ยวพี่
แต่อาจจะแยกกลับก่อนครับ
กลับก่อนอาจจะไม่ได้ค่อยสบาย
อ๋อโอเค อ้าวได้ผมก็ไม่ค่อยสบายไป
ไม่เมื่อย
เรา ร้านไหนแนะนำมีร้านไหนแนะนำนะ
ก๋วยเตี๋ยวต้อยรสเด็ดครับ
เขาเรียกกันอีกคนชี้ฝั่งนู้นอีกคนชี้
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมไป ฮะไปเราไป
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
โอเคครับ เอาร้านไหน
ข้ามไปฝั่งนู้นมา
ไปข้ามไปฝั่งนู้นเราจะข้ามนี้หรือเราจะข้ามตรงนี้เลยหรือเรา
ไปอ่ะ แค่ฝั่งเดียวก็อิ่มแล้ว
อ่ะโอเคไป เดี๋ยวพี่ต้องให้กินอะไรเนี่ย
สุพรรณไม่มีเป๊ปซี่ครับ
อืม
ผมต้องตีมากินเป๊ปซี่ที่ดอน
มีแต่ไม่ทราบว่า
เราก็กล่าวที่ดอนมันจะเย็นกว่าเหงื่อหัวร้านแตกเลยใช่ไหม
เมื่อเช้าหนาวนะเย็นๆ
เมื่อเช้าหนาวผมกะก็เลยแบบเย็นนี่ต้องไปแล้ว มาถึงโอ้โห
ยังไงล่ะถ้าแนะนำร้านไหนกินอะไรเนี่ย
แนะนำนู่นเลยก๋วยเตี๋ยวต้อยแต่ไม่มีที่นั่ง จริงๆมันต้องไปร้องวงกินหมูกระทะแต่มันร้อนเนี่ยครับ
ไป อันนี้นะผู้โทษ อันนี้ร้านต้อย เตี๋ยวต้อยที่เขาบอกว่า อร่อยนะแต่ว่าไม่มีที่นั่งเนี่ยว่าเข้าใจแล้วเฮ้ยที่นั่งเขาเยอะ เราที่นั่งน้อยนี่ที่นั่งเขาเยอะ เราก็คงยังไม่ได้กินร้านนี้แล้วเราลองดูนี่ก็ร้านนี้นะครับต้อย เตี๋ยวต้อยรสเด็ดนี่เขาบอกว่าร้านนี้คนอร่อยมากแนะนำแต่ว่าไม่มีที่นั่งครับคนเต็มเลย เราก็ต้องเอาไว้ชิมเที่ยวหน้าที่ไม่ค่อยมีคน พี่เอกินอะไรครับ กินอะไรครับ
ยังไม่เจออะไรกินเลย
ก็ตอนแรกเขาแนะนำว่าร้านนี้อร่อยแต่ว่าคนมันเยอะเราก็จะ
คนเยอะจัง
เขาคงอร่อยจริงแหละเดี๋ยว เราไปหาร้านอื่นกินก่อนเดี๋ยวเที่ยวหน้าคนน้อยๆแล้วค่อยมากิน ปักกินอะไร
ยังเดินได้อยู่
ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะเนี่ยร้าน หน้าองค์ดอน
ยากยังมีอ่ะ
คิดเลยไม่ออกกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวในเมือง
<laughs> มาขนาดนี้แล้วต้องลองชิมหน่อย นี่ลูกชิ้นทอดยำทอดโอ้ เยอะอยู่
ร้าน อาหารตามสั่ง
อืม
เป็ดเกี๊ยวเป็ด
มี หอยทอดข้าวมันไก่กุ้ยช่ายทอด
หมด หมดแล้ว
หมดแล้ว แล้วมีให้เลือกว่าจะกิน อะไรดี
ร้านมันเยอะเกินหรือว่าเราเรื่องมาก
แล้วเราไม่รู้เหมือนกันนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีเราก็ต้องจะข้ามไปฝั่งนู้นเราจะกินอะไรล่ะ เราก็เลือกไม่ถูก เราก็ไปกินสปาเกตตี้ กันข้ามไปฝั่งนู้นคือร้านแรกที่เราดูแล้วเราก็เดินมา สุดท้ายเราก็กลับไปกินร้านเดิม
มันเบื่อข้าวอ่ะ
ไปเราก็ไปกินสปาเกตตี้ มีไข่นกกระทา
ข้าวแล้วก็กินทุกวัน
<laughs>
อยากซื้อด้วยเหมือนกัน
ไปถึงเขาเก็บร้านแล้วเก็บยัง ไป
นะคะ
หนูอะไรนะ
ต้องกิน
กินอะไร เราจะสั่งอะไรให้ป้า
อันนี้รู้ว่าอันนี้
เอาหมูมะเขือเทศก็ได้ ไป อันนี้เราก็อร่อยกันแบบมืดๆนะ
อ้าว เดี๋ยวมาได้
อร่อยกันแบบมืดๆเราก็เข้าใจผิดว่าเราจะเอากลับไปกินบ้านนะเปล่าเรากินที่นี่
ไม่ ไฟมันเสีย
นะอ๋อ
ไฟมันเสีย
ใช่ไฟข้างบนเสีย เลยมืด นะฮะ อร่อยอร่อยอร่อยป่ะ อร่อยครับ
เฮ้ยไปไหนมา
มานั่งเล่นเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค
โอเคเจอกัน
ครับ เดี๋ยวบอกลูกชายโทรบอก